กับผมมีความรู้สึกตื้นตันใจ ที่ได้มาปั้นหลวงพ่อทันใจในครั้งนี้ อาตมาภาพมีความรู้สึก มากมายหลายอย่างที่อยู่ภายในจิตใจ มันเป็นครั้งหนึ่งในชีวิต ที่ตัวอาตมาภาพ ได้ปั้นพระประธาน ไว้ในอุโบสถวัดป่าดอยภูคา มันเป็นเหมือน การที่ตอบแทนคุณพระพุทธศาสนา ในครั้งนี้ของอาตมาภาพ เป็นความรู้สึกมากมายที่ไม่สามารถอธิบายเป็นคำพูดได้มากนัก
องค์ใดพระสัมพุทธ สุวิสุทธสันดาน ตัดมูลกะเลสมาน บ่มีมน มีมองมัว หนึ่งใน พระทัยท่าน ก็เบิกบานคือดอกบัว
ก็คาดว่าจะเป็นหลวงพ่อทันใจองค์แรกองค์เดียว หรือไม่อย่างไรไม่ทราบเหมือนกันนะที่ปั้นโดยพระสงฆ์ นะที่ปั้นโดยพระสงฆ์ อันนี้ก็เป็นแบบร่างนะที่ท่านร่างด้วยลายเส้นนะดินสอ เอาไว้ให้เป็นตัวอย่างว่า รูปลักษณะของหลวงพ่อทันใจที่ปั้นออกมา จะเป็นพุทธรูปเชียงแสนสิงห์หนึ่งนะเชียงแสนสิงห์หนึ่ง ทั้งนี้เพราะว่าในเขตจังหวัดน่านอยู่ในภาคเหนือ แล้วก็เจ้าโรงภูคา ก็อพยพนะมาจากสิบสองบรรณา สืบมานะจนถึงจังเมืองน่าน ก็เป็นศิลปะนะที่เข้ากับ ยุคสมัยของดินแดน ร้านนานั่นเอง ก็ขอให้ทุกท่านได้อนุโมทนากับพระ วชิรภัทโท และคณะสงฆ์และคณะญาติโยมทุกคนที่จะได้ร่วมกันปั้นหลวงพ่อทันใจด้วยมือ ด้วยมือของเราเองนะในการปั้น นะด้วยความศรัทธาเลื่อมใส ครั้งก่อนๆเราหล่อเราหล่อด้วยโลหะ แต่ครั้งนี้จะปั้นด้วยมือนะด้วยมือ ของพระ วัดวุฒิพัฒน์และคณะสงฆ์และญาติโยมทุกคนที่จะช่วยกัน และการปั้นนั้นจะมีการสวดมนต์ตลอดเวลา นะมีการสวดมนต์ตลอดเวลา ไม่หยุดเลยนะจนกว่าจะปั้นเสร็จ ถ้าใช้เวลาปั้น สิบแปด ชั่วโมงก็สวด สิบแปด ชั่วโมง ถ้าใช้เวลาปั้น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็สวด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แบบโบราณนะท่านสร้าง ไว้นะเพื่อเป็นพยานถึงความเพียร ความตั้งใจที่เด็ดเดี่ยวนะความหมายนะนะความเพียรวิริเยนะทุกขมัจเจติ บุคคลล่วงพ้นทุกข์ได้เพราะความเพียร
กับผมหรืออาตมาภาพพระวุฒิภัทร วชิรภทฺโท อุปสมบทวันที่ สิบแปด กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พรรษาหนึ่ง สังกัดวัดตาลเอน ก่อนที่อาตมาภาพจะได้มาบวชนี้อาตมาภาพได้ศึกษาจากวิทยาลัยเพาะช่าง สาขาประติมากรรมสากล ตัวผมเองก็ไม่เคยมาปั้นพระหลวงพ่อทันใจที่เป็นปูนสดแล้วก็ให้เสร็จภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนกันนะครับ และตัวผมเองก็ไม่ได้คิดได้ฝันว่า ตัวเองจะได้มาปั้นหลวงพ่อทันใจ ให้กับทางวัดนะครับ จากที่คิดจะบวชแค่ช่วงเข้าพรรษาปีที่แล้ว แล้วก็ได้มีโอกาส มาปั้นหลวงพ่อทันใจในปีนี้ นั่นก็เป็นสิ่งที่ น่าตื่นเต้นและ ดีใจ อีก ครั้งหนึ่งในชีวิตครับ มันก็มีทั้งความตื่นเต้นและมีความกดดันมากอยู่พอสมควรครับ กับพระหน้าตัก สามสิบสอง นิ้ว แล้วก็ ปั้นด้วยปูนสดให้เสร็จภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็มีพระทั้งวัดตาลเอน มาร่วมสวดในพิธีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และยังมีญาติโยมที่คอยมาจับจ้องเราเวลาตอนปั้น ก็เป็นสิ่งที่ตื่นเต้นและกดดันมากๆ คิดว่าปั้นเสร็จภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไหม ตัวอาตมาภาพก็ จะพยายามทำให้เต็มที่ ให้เสร็จภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ให้ทันเวลาที่ กำหนดไว้ ขอเชิญญาติโยม ผู้มีจิตศรัทธามาร่วม พิธีปั้นหลวงพ่อทันใจ และทอดผ้าป่าสามัคคีในวันที่ ยี่สิบแปด และ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้ ขอเชิญญาติโยมผู้มีจิตศรัทธา มาร่วมบุญกันนะ
ชี้ทางบรรเทาทุกข์ และชี้สุข เกษมสาร ชี้ทางพระนฤพาน อันพ้นโศกวิโยภัย พร้อมเบญจพิธจักร สุจรัต วิมลใส เห็นเหตุที่ไกล ไกล ก็เจนจบ ประจักษ์จริง กำจัด น้ำใจหยาบ สันดานบาปแห่งชายหญิง สัตว์โลกได้พึ่งพิง มาลาบาป บำเพ็ญบุญ ข้าขอประนดน้อม ศิระกล่าวบังคมคุณ สัมพุทธการุณ ยาภาพนั้น นิรันดร
ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ร่วมเป็นประวัติศาสตร์ในการปั้นหลวงพ่อทันใจ ปั้นปูนสดด้วยมือ ไม่ใช้แบบพิมพ์ ให้เสร็จภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตามแบบโบราณ ในพิธีพระภิกษุสงฆ์และพุทธศาสนิกชนทุกท่าน เจริญพระพุทธมนต์ตลอดเวลา อาทิ บท พระสูตร พระวินัย และพระอภิธรรม ปั้นจนกว่าจะแล้วเสร็จ ไม่หยุดสวดมนต์ ร่วมกันเป็นประวัติศาสตร์ ชีวิตครั้งหนึ่งในการสร้างบุญบารมีในครั้งนี้ นับเป็นสิ่งหายาก ที่ไม่บ่อยครั้งนัก จะมีกิจกรรมดีๆ พิเศษให้ชีวิตเราสักครั้งหนึ่ง ท่านสามารถร่วมพิธีได้ทุกช่วงเวลา ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาเป็นต้นไป จนกว่าจะปั้นเสร็จ ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที พร้อมทอดพระป่าสามัคคี สร้างพระอุโบสถวัดป่าดอยภูคา และสมโภชองค์หลวงพ่อทันใจ ณ มณฑลพิธีสวนประดู่ลานธรรมวัดตาลเอน ตำบลตาลเอน อำเภอบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ติดต่อสอบถาม ศูนย์ สาม ห้า เจ็ด เจ็ด แปด ห้า ห้า สอง สำนักงานวัดตาลเอน